สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ก็เจอกันเหมือนเดิมฮะในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ หรือว่าถ้ามี Big Deal เนี่ย ผมก็จะสรุปให้ได้ฟังกันนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา บ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดพิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็อยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็ไปว่าถึงข่าวที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นทางการนะฮะ Official สำหรับเชลซีครับ กับการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสรุปของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ของโคพาเมอร์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างก็คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ London Football Award เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลเชลซีครับ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมเชลซี เป็นนักเตะยอดเยี่ยม Premier League ประจำเดือนเมษายน นะฮะ ได้ประตูยอดเยี่ยม Premier League ประจำเดือนเมษายน เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ Premier League ครับ เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแห่งปีจากการโหวตของแฟนบอลก็คือ พี เอฟ เอ แล้วก็รางวัลนักเตะตัวเปลี่ยนเกมประจำฤดูกาลของ Premier League นอกจากนี้ก็ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูในลีก แล้วก็ทำ สิบเอ็ด แอสซิสต์ ใน Premier League นอกจากนี้ก็มี หนึ่ง ประตูในยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ รวมถึง หนึ่ง แอสซิสต์ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบรองชนะเลิศ ถือเป็นความเปลี่ยนแปลง เรียกว่าพลิกชีวิตเลยนะฮะ ของโคพาเมอร์นะครับ ขณะเดียวกันครับ โคพาเมอร์ก็ออกมาเปิดเผยผ่าน ไอ จี ของตัวเองครับ บอกว่าผมรู้สึกผิดหวังมากครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ชาติในรายการที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณทุกท่านสำหรับกำลังใจตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับ ขณะเดียวกัน Daily Mail ครับก็เปิดเผยว่าโคพาเมอร์เนี่ยสร้างความแตกต่างได้เสมอเมื่อถูกเปลี่ยนตัวลงเล่น แล้วก็ได้มีการโต้แย้งว่าเขาสมควรได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นาทีใน ห้า เกมที่เขาได้ลงเล่น ซึ่งมี สอง เกมที่ยืดเยื้อไปจนถึงต่อเวลาพิเศษ เซาเกตไม่เคยให้โอกาสเขาลงเล่นก่อนนาทีที่ หกสิบหก ของการแข่งขันเลยนะครับ ขณะเดียวกันข่าวใหญ่ครับแมตต์ลอฮะรายงานโอ้โหเป็นสื่อน่าเชื่อถือได้ ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณสักเที่ยงคืนที่ผ่านมา บอกว่าโทมัสทูเคิลคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะรับงานคุมทีมชาติอังกฤษหากปลดเซาเกตครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ให้ความสนใจกับงานนี้ รวมถึงชื่อของโปเชตติโน่เนี่ยที่มีโอกาสเป็นหนึ่งในเต็งเช่นกันนะครับ โดยที่รายชื่อเนี่ยแมตต์ลอรายงานนะครับว่า ตัวเต็งนะฮะมีใครบ้าง ก็มีเอ็ดดี้ฮาวครับ แกรมพอตเตอร์ มาริโซโปเชติโน โทมัสทูเคิล แล้วก็ลีคาสลีย์ ส่วนตัวเต็งนอกสายตาครับ ก็มีลัมพาร์ดกับเจอราร์ดนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็มี รายงานครับจากทางฟาบิสฮอว์กินนะครับตีไว้เป็นลือได้เลยบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยได้รับข้อเสนอจากเชลซี นะแล้วก็กับทีมในซาอุดิอาระเบียรวมถึงเปเชครับซึ่งกำลังเดินหน้าในการเจรจาดีลนี้นะครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนได้เลยนะฮะ นอกจากนี้ก็มี here we go เมื่อวานนี้เป็นดีลของอัลวาโรโมราต้าครับย้ายไปเอซีมิลานนะฮะ here we go เรียบร้อยครับโดยทางมิลานได้มีการแจ้งกับแอตเลติโกมาดริดว่าพวกเขามีแผนจะฉีกสัญญานักเตะรายนี้ที่ สิบสาม ล้านยูโรโมราต้าได้ตกลงทางวาจาไปแล้วนะครับโดยการเซ็นสัญญา สี่ ปีกับมิลานและจะย้ายออกจากแอตมาดริดหลังจากมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในสเปน การดำเนินการขั้นตอนเป็นไปอย่าง เรียบร้อยนะครับเป็นทางการและแล้วก็ตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีการบรรลุข้อตกลงระหว่างโอบาเมยองกับ อัลกาดิซิยานะครับหรือว่าอัลกาเชียนะครับก็ทีมดังจากซาอุโดยสัญญาของโอบาเมยองเนี่ยจะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ในเรื่องค่าเหนื่อยตกลงกันได้เรียบร้อยครับรอการอนุมัติจากมักเซยสำหรับการย้ายไปเล่นในซาอุนะครับก็มักเซยเนี่ยก็จะได้เมสันกรีนวูดไปแทน นะครับ ขณะเดียวกันมาเต้โมเรโตรายงานว่ามีการติดต่อมาหลายครั้งในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้จากแอตเลติโกมาดริดครับในดีลของคอนอร์ กัลลาเกอร์ซึ่งเขายังเป็นเป้าหมายหลักในแผงมิดฟิลด์ของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานจากโรมาโน่ครับเป็นใน YouTube อันนี้ข่าวเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี่นาทีที่ผ่านมาครับประมาณสักตีห้ากว่าๆเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย นะฮะกับในดีลของวิกเตอร์โอซิมเพนเนี่ย เขาบอกว่าถ้าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ต่อเมื่อทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ย รวมไปถึงพวกค่าคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้ ต้องลดลง ก่อนเวลาก่อนก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดนะฮะพูดง่ายๆว่าค่าตัวต้องถูกลงอ่ะก็เคสคล้ายๆกับ นิโก้วิลเลียมฮะถ้าไม่ลดค่าเหนื่อยไม่ลดค่าตัว ก็ยากที่จะเกิดขึ้นอันนี้เป็นโรมาโน่รายงานผ่านทาง YouTube นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงาน นะเป็นสื่อของนาโปลีนะครับ ที่ชื่อว่ามาติโน่นะฮะบอกว่านาโปลีแล้วก็โรเมลูลูคาคูเนี่ยได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสัญญาสามปีโดยเชลซีเนี่ยยินดีจะปล่อยลูคาคูด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรซึ่งต่ำกว่า ค่าฉีกสัญญาที่ตกลงไว้ค่อนข้างมากนะครับ ก็ รอดูฮะว่าจะเป็นค่าเหนื่อยที่ ค่าตัวที่เหลือแค่ประมาณนี้จริงหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มี สื่อชื่อดังครับใน อาร์เจนตินานะครับที่ชื่อว่าเซซ่า ลุยส์เมโลนะเป็นนักข่าวที่ เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยบอกว่าฮูเลียน อัลวาเรสครับยินดีที่จะย้ายออกจากแมนซิตี้ครับเพราะเขาต้องการที่จะมีบทบาทที่มันดูยิ่งใหญ่กว่านี้แอตเลติโกมาดริดครับอยู่ในระหว่างการเจรจาขั้นสูงกับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้นะครับแต่ก็ตีไว้เป็นลือเลยนะยังยังอาจจะไม่ใช่เป็นข่าวใหญ่เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น ข่าวที่ ยังต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยดูแล้วจากข่าวนะฮะ ดูแล้วยังอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับเกี่ยวกับการเสริมทัพของเชลซีเนี่ยจะมีล่าสุดก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของฮูเลียน อัลวาเรสส่วนข่าวอื่นๆนะครับในการเสริมทัพ เดี๋ยวผมอัปเดตให้มีอะไรบ้าง นะครับก็ดิมาซิโอรายงานเรื่องของเมสันกรีนวูดเพิ่มเติมครับบอกว่ามักเซยเนี่ยคาดหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับเมสันกรีนวูดได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยก็มีลียงบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว ทางจอร์เจส มิคูตาเซ่นะครับจากเมทส์ครับที่สิบแปดล้านยูโรก็น่าจะเซ็นสัญญากันห้าปีนะฮะ นอกจากนี้ก็มีอ่ะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันนี้ข่าวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะขออนุญาตข้ามแล้วกัน ที่เหลือเนี่ยนะครับ โอ้โหมีเรื่องของโอบาเมยอง นะครับที่สรุปเรียบร้อยที่เหลือก็ดูไม่มีอะไรอ่ะมีเลนี่โยโร่ครับ จะไม่ย้ายไปอยู่กับเปเชครับก็ตอนนี้มี choice สอง สองทางก็คือแมนยูหรือว่าเรอัลมาดริดนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเขาก็ มีข่าวอยากได้มากนะแต่เหมือนนักเตะเนี่ยดูท่าแล้วอาจจะอยากเลือกไปอยู่กับ กับทางมาดริดมากกว่านะครับแต่แมนยูเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เล็งไว้ก็คือ เอ่อมัตไทส์เดลิกครับก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะไปออกที่ไหนนะฮะสำหรับนักเตะคนนี้นะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวที่เกิดขึ้น ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Facebook ปาล์มสามบาทห้าบาทอ๋ออีกข่าวนึง ลืมฮะอัปเดตให้หน่อยนะฮะเรื่องของเอเดสันฟาบริซิโอโรมาโนรายงานครับเรื่องเอเดสันโมเรสมีโอกาสย้ายนะครับทำเป็นเล่นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถตกลงได้แล้วนะฮะ กับทีมในลีกซาอุค่าตัวอยู่ที่สี่สิบสองล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ แล้วก็ มีเพิ่มเติมนะอีกนิดนึงนะฮะเรื่องโอซิมเฮนเพิ่งมาตอนประมาณสักตี ห้าครึ่งบ้านเราเขาบอกว่าในดีลของโอซิมเฮนเนี่ยให้จับตาดูเปเชอยู่ตลอดไว้เลยฮะเพราะหากกองหน้าตัวกลางออกจากเปเชในช่วงซัมเมอร์นี้มีความเป็นไปได้ว่าโอซิมเฮนจะอยู่ในรายชื่อของเปเช เพราะมีข่าวว่าไอ้รองดาวโคโลมูนี่เนี่ยมีโอกาสจะย้ายออกนะครับผมเชื่อว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย มีโอกาสโอซิมเฮนจะเซ็นกับเปเชมากกว่าเพราะว่ายังไง ทำไมอ่ะพุ่งตรงฮะทำไมนาโปลีต้องลดค่าตัวให้เราฮะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปเชกล้าจ่ายก็สุดท้ายก็น่าจะจบได้นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ